เกม Snowbreaker อัพ patch ใหม่ Patch 2.2 เมื่อวันที่ 25 กันยาที่ผ่านมา โดย patch นี้ใช้ชื่อว่า Azure Paradise โดย patch นี้มีตัวละครใหม่ 5 ดาว 2 ตัว คือเคย่าดอนวิง และมารีนะลิปไท แต่มารีนะจะเข้าตู้คาดว่าจะมาวันที่ 10 ตุลา ส่วนเคย่าจะลงตู้เลยหลังอัพ patch มาพร้อมกับตัว rerun อย่างเฟนนี่สตาร์ชาย เคย่าเป็นตัวละครเก่าที่ได้ร่างใหม่ โดยร่างนี้จะเปลี่ยนอาวุธที่ใช้จากหน้าไม้เป็นปืน AR หรือไรเฟิลจู่โจม แต่ยังเป็น damage น้ำแข็งเหมือนเดิม ส่วน skill คร่าวๆของเคย่าร่างนี้คือ เมื่อกด skill E เคย่าจะพุ่งไปข้างหน้า และที่ปลายทางจะสร้าง Crystal Vein ไว้ 1 อัน Crystal Vein จะทำ damage น้ำแข็งใส่ศัตรูที่เข้ามาใกล้จำนวน 5 เป้าหมาย ในขณะที่พุ่งไปข้างหน้า หากกด skill E ซ้ำ จะสามารถสร้าง Crystal Vein ได้เพิ่ม โดยไม่เสียชาร์จของ skill E Crystal Vein สามารถอยู่บนสนามได้พร้อมกัน 12 อัน เมื่อเคย่าอยู่บนสนามและมี Crystal Vein บนสนาม เคย่าสามารถได้รับ Aurora Charge 10 หน่วย ทุกๆ 1 วิในการต่อสู้ และได้รับเพิ่ม 4 หน่วย จากการโจมตีโดนเป้าหมาย เมื่อเคย่ามี Aurora Charge ครบ 100 หน่วย การโจมตีครั้งถัดไปจะใช้ Aurora Charge ทั้งหมด และ Crystal Vein แต่ละอันจะยิง Aurora Ray ไปที่เป้าหมายที่ถูกโจมตี ทำความเสียหายน้ำแข็ง แล้วเมื่อ Aurora Ray ถูกยิงไปแล้ว Crystal Vein จะหายไป ส่วน skill Q เมื่อกดใช้จะทำการยิงลูกศรไปข้างหน้า สร้าง damage น้ำแข็งแบบ AOE เป็นวงกว้าง
心配しないで。勝手な行動はしないから。得意分野よ。焦らないで。すぐに終わる。罠に気をつけて。
目標達成。ビューンってね。あら、役立つものがあるなんて珍しい。逃げないと間に合わないわよ。あら、役立つものがあるなんて珍しい。敵を見下ろすのっていつも気持ちいいの。
โดยตู้ของเคย่าจะมาให้เปิดตั้งแต่วันที่ 26 กันยาถึง 24 ตุลา ส่วนตู้รีรันเฟนนี่จะมาให้เปิดตั้งแต่วันที่ 26 กันยาถึง 17 ตุลา ยังไงก็อย่าลืมไปกดกันนะครับ โอเค ถ้าชอบฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย